สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูนายนาทีใจบุญนะคะที่ออกมาตอบโต้แทนไอ้พวยกับอีถึกหาว่าการที่ไอ้พวยนี่ไปร้องเพลงดำเจ๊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 เนี่ยหนักหัวพ่อดิฉันว่าจริงๆแล้วมันน่าจะหนักหัวแม่ ไอ้ขาหมูซะมากกว่าที่ร้องหาดำแจ๊แต่ไม่ร้องหาอีมารี
าย ตัวแรก อีหลันมึงมานี่ อีชิบหาย จะเติมก่อนเติมเล่นอีหลันต้องเติมอีนี่ต้องเจอนี้อีหลันมานี่อีหลันหลันวันนี้นะ มัดตัวเลยไอ้แป้งก็ไม่รอด เติม สวัสดี FC สวัสดีสอบสัมภเวสีทุกตัว วันนี้ มัดเรียงตัว นะจัดเรียงตัว ตัวแรกคืออีหลัน นะหน้าตามันผีกระสือนั่งอยู่ฝรั่งเศส นั่งด่าคนนู้นนั่งด่าคนนี้อีห่าลากไส้ เมื่อวานนี้มีการฉลอง การเลี้ยงขอบคุณยูทูบเบอร์ที่ช่วยงานลุงพลป้าแตนเนื่องด้วยจัดงานองค์ปู่ไปจิตเราเตรียมงานกันมามากมาย หลายคนก็เหน็ดเหนื่อย หลายคนก็ล้า ลุงป้าก็เลยเล็งเห็น ว่ายูทูบเบอร์ที่อยู่กับลุงป้า อย่างน้อยลุงป้าก็ มีน้ำใจ เลี้ยงส่งเลี้ยงตอบแทน เลี้ยงขอบคุณยูทูบเบอร์ ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ที่เราจับมือกันมา ไม่มีการยิงปืน รถไม่หายไม่มีการยิงปืนไม่มีเรื่องราวใดๆทั้งสิ้น แสงสีเสียงอลังการงานสร้าง นะคะ ไม่มีการวิ่งกวดกันฝุ่นตลบ ไม่มีเพราะเจ้าที่ได้ยึดมีดยึดปืนหมดแล้ว <laughs> นะ ฉะนั้น ดำเอาไว้ตัวที่สองจัดอีหลันก่อนตัวแรกอีหลันให้เวลามันแค่8 นาทีอีนี่ให้เวลา8 นาที นะให้อีหลัน8 นาที ฟังอีหลัน อีหาเขาจะแดกกุ้งเขาจะแดกอะไรมันก็เรื่องของเขา เขามีน้ำใจอีหา ไม่ใช่มึงหรอก คนแรงน้ำใจ นะโอ้โห พายูทูบเบอร์ไปเลี้ยงไม่ลืมดูลูกตัวเองลูกกินไข่เจียวไข่ดาวอีเวน เด็ก เขากินง่ายอยู่ง่าย เขาไม่ได้ดัดจริตเหมือนครอบครัวมึงอีหลัน เข้าใจไหม ลุงป้าเขามีน้ำใจอีห่าแจ่วบองเขาจะทำให้มึงแดกเลยอีหลัน เข้าใจปะ เด็กเขาไม่ไปชวนแล้ว ชวนทุกครั้งไปไหนลุงป้าจะชวนลูกทุกครั้ง จะชวนหลานชาย2 คนทุกครั้ง แต่หลานชายบอกว่าไม่ไป อยู่บ้าน เล่นเกมผ่อนคลาย หลังจากเรียนมาเหนื่อยๆไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อแม่ซื้อของมาฝาก อีห่า แม่หาว่าไปขับไปเที่ยวกันไปร้องเพลงคาราโอเกะน้ำแจ๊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 ะหนักหัวพ่อมึงเหรอหลันเขาร้องเพลงเขามีความสุข มึงดิ้นทำไมหลัน
ค่ะดิฉันเห็นคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแต่เพิ่งมีโอกาสว่างที่จะมาจัดให้ไอ้นาทีใจบุญนะคะอยากจะบอกว่าการที่ไอ้พวยไปเลี้ยงคาราโอเกะ พวกขี้ข้าที่ทำงานให้ถวายหัวเนี่ยเป็นเรื่องปกติดิฉันก็ได้พูดไปแล้วนะคะปกติค่ะแต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือว่าพวกมึงพากันไปแดกดีๆแล้วปล่อยให้ลูกมึงแดกไข่เจียวทุกวันทุกมื้อ อย่ามาบอกนะว่า มึงถามลูกแล้วไอ้พวยกับอีเถิกถามลูกแล้วลูกเขาไม่ไปอยากอยู่เล่นเกมเพราะติดเกม อันนี้เข้าใจได้ค่ะ เด็กแม่งติดเกมมันไม่อยากไปไหนอันนี้เข้าใจได้มันอยากจะนั่งแดกนั่งอะไรอยู่ หน้าจอไม่อยากจะไปกับพ่อกับแม่เพราะว่าอายที่พ่อแม่เป็นจำเลยในคดีฆ่าน้องอันนี้เข้าใจได้ค่ะอยากนั่งแดกอะไรง่ายๆหน้าจอเข้าใจได้เพราะว่าแม่งลูกของมันสองคนผัวเมียติดเกมอันนี้เข้าใจค่ะแต่ที่ไม่เข้าใจว่าพวกมึงมีปัญญาไปแดกกันดีๆแล้วทำไมปล่อยให้ลูกมึงแดกแต่ไข่เจียว ก่อนจะไปมึงจะเอาเงินให้อียาอาชิว่า ขี่รถไปซื้ออันนั้นอันนี้หรือให้ไปหานู่นดีให้ลูกกินได้บ้างไหม ในขณะที่ไอ้พวยกับอีเถิกแสดงความใจกว้างเลี้ยงกุ้งเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เลี้ยงอะไรของนี้ให้ทุกคนได้กิน แต่ลูกมันอยู่บ้านในเวลาเดียวกันแดกไข่เจียว มึงอย่ามาตอแหลว่าเดี๋ยวแม่ซื้อของดีๆมาฝากไอ้เหี้ยกว่าจะกลับมาลูกมึงแดกไข่เจียวแล้วก็นั่งเล่นเกมไปแล้วจริงไหมคะ ไอ้พวยกับอีเถิกร้องเพลงดำเจ๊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 ไม่หนักหัวพ่อกูหรอก แต่น่าจะหนักหัวไอ้ผ่องมากกว่า เพราะว่าในขณะที่พวกมันกำลังร้องเพลงดำเจ๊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 ไอ้ผ่องมันเกือบจะตายห่าเพราะพิษไข้ สายสวนที่ใส่ สวนเข้าไปใน แท่ง เยี่ยวของมันเนี่ย มันไม่ได้รับการทำความสะอาดมันติดเชื้อแล้วก็ติดเชื้อไปถึงปอด เพราะฉะนั้นไอ้คนที่หนักอกหนักใจแล้วรู้สึกเจ็บแค้น ที่ลูกชายแทนที่จะมาดูพ่อมากราบพ่อเสือกไปแดกดีๆนั่งร้องเพลงคาราโอเกะเรียกหาดำแจ๊ะ แทนที่จะเรียกหาผองแจ๊ะผองแจ๊ะผองแจ๊ะแทนที่จะเรียกหาพ่อตัวเอง ปล่อยให้พ่อตัวเองเกือบจะเป็น septic shock ตายหงตายหา เพราะฉะนั้นไม่ได้หนักหัวพ่อใครแต่หนักหัวพ่อไอ้พวยเองนั่นแหละค่ะวันนี้มันยังไปนอนอยู่โรงพยาบาลเลย ถ้าไม่หนักหัวไอ้ผ่อง อาจจะหนักหัวอีมารี ที่อุตส่าห์ ยอมพลีตายหาคาคลิปลุงแทนที่ลุงจะร้องเพลงมารีจ้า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 รักมารีจังเลยเสือกเรียกหาดำแจ๊ะ แม่มึงก็ตายหาคาคลิปลุงฟรีๆใช่ไหม ลุงไม่ได้คิดถึงอะไรเลย ถ้าจะพูดกันแบบนี้นะคะ มึงอยากมากูก็อยากได้อย่าคิดว่ามึงอยากเป็นอย่างเดียวค่ะ ไม่หนักหัวใครแต่นึกถึงหัวใจไอ้ผ่อง นึกถึงหัวใจลูกมันสองตัว พ่อกับแม่พากันไปร้องคาราโอเกะสนุกสนาน เลี้ยงดูปูเสือคนอื่นกินดีๆแดกดีๆลูกอยู่บ้านแดกไข่เจียวอมน้ำมัน ที่อีย่าชิทำให้แบบแกนๆเพราะไม่มีเหี้ยมีหาอะไรตามให้ลูกมันแดก คนเป็นพ่อเป็นแม่จะไปเลี้ยงคนงานเราเข้าใจค่ะแต่ลูกมึงแดกดีหรือยัง อย่างเงี้ย ไอ้ที่บอกว่าทำไมรักลูกเอาลูกมากูจะเลี้ยงเองลูกมันยังเลี้ยงได้ไม่ดีเลยแดกได้แต่ไข่ดาว แต่มีเงินไปเลี้ยงไปแดกให้คนอื่นได้ แดกกุ้งกัน ดูน้องตองสิได้ไปนั่งแดกกุ้ง แต่ไอ้มนกับไอ้โอมแดกเคี้ยอะไรแดกไข่เจียวไข่เจียวแก้บนด้วย จะไปกินไปอะไรไปเลี้ยงกันเลี้ยงคนงานเราเข้าใจ แต่คิดบ้างไหมว่าลูกมึงอยู่ที่บ้านแดกหาอะไร ทำไมไม่หากับข้าวไว้ให้ลูกแดกดีๆไอ้ผ่องมันไขมันอุดตันจะไตหงไตหาเนี่ยยังไม่รู้สึกสำนึกตัวกันอีกเหรอ ให้ลูกแดกแต่ไข่เจียวตั้งแต่อายุ 14-15 เนี่ย เดี๋ยวสัก18ก็เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์แบบปู่มันหรอก ใช่หรือเปล่า นี่กูพูดตรงๆแล้วกูพูดแบบอย่างที่มึงหยาบๆนี่แหละ ยอมรับกันบ้าง ในสิ่งที่เขาติงที่เขาพูดน่ะ ถ้าปรับปรุงตัวมันจะดีขึ้น เลี้ยงฉลองเลี้ยงให้คนที่ทำงานหนัก ได้มีความสุขเราเข้าใจ แต่มึงเลี้ยงลูกมึงไม่ได้นี่หมายความว่าอย่างไร พาคนอื่นไปกินกุ้งเผากินอะไรดีๆได้แดกหายัดหากันดีๆได้แต่ลูกมึงแดกไข่เจียวอยู่เนี่ย กว่าพวกมึงจะกลับมาถึงบ้าน ลูกมึงก็แดกไข่เจียวแล้วหลับคาคอมไปแล้ว นี่ยังมานั่งบอกอีกว่าไอเด็กสองตัวที่มันไม่ไปด้วยเพราะว่ามันติดเกม มึงนี่เป็นทาสที่ดีจริงๆมาเผยแผ่ความเลวร้ายของลูกเจ้านายซะอย่างนั้นแหละ แบบเดียวกับมึงนั่นแหละ พาคนนู้นคนนี้ไปแดกดีๆลูกมึงมึงได้เลี้ยงได้ดูหรือเปล่า ป่านนี้เมียมึงไปอ้ากับใครก็ไม่รู้จริงไหม มิน่าล่ะลูกคนเล็กของมึงหน้าตาดีนั่นน่ะใช่ลูกมึงหรือเปล่าก็ไม่รู้กูสงสัย